ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอท คอม ครับได้ออกมาตีข่าวลือเลยครับว่าช้างศึกอาจที่จะได้ปะทะกับทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเพจดังครับระบุว่าอุ่นเครื่องสองเกมที่ประเทศไทยเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับกับความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลณสนามราชมังกีฬาสถานในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ถึงนี้ครับซึ่งจัดการแข่งขันโดยบริษัทของทางด้านเฟสแอร์เซติวันจำกัดภายใต้การบริหารของคุณวินิตแหละครับอย่างไรก็ดีครับล่าสุดครับได้มีข่าวลือออกมาเพิ่มเติมครับว่าสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ยี่สิบ สมัยจะไม่ได้ลงสนามที่ประเทศไทยเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นจากการเปิดเผยของทางด้านเพจแฟนฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศไทยโดยเพจดังกล่าวครับก็ได้ออกมาระบุตั้งแต่เมื่อวานเลยครับว่ากำหนดการปีซีซั่นเดือนกรกฎาคมของแมนยูไนเต็ดมาไทยเป็นที่แรกจะลงเตะอุ่นเครื่องสองแมตช์จากนั้นก็จะย้ายไปออสเตรเลียลงอุ่นเครื่องอีกสามแมตช์สองเมืองและทั้งนี้ครับโดยจากโพสต์ดังกล่าวครับก็จะทำให้เกิดข่าวลือมากมายครับว่าอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะเกิดขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศไทยในนั้นอาจจะเป็นทีมชาติไทยที่ได้โอกาสแข่งขันหรือทีมเฉพาะกิจรวมออลสตาร์อย่างไทยลีกเหมือนเช่นเคยที่มีทีมสิงห์ออลสตาร์ในการเจอกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบสาม ก็เป็นไปได้เลยครับและโดยทั้งนี้ครับในช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมาครับก็ได้มีงานแถลงข่าวแมตช์ประวัติศาสตร์ระหว่างลิเวอร์พูลแชมป์ยุโรปหกสมัยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ยี่สิบ สมัยโดยทั้งสองสโมสรครับได้นำนักเตะระดับตำนานขึ้นเวทีแถลงข่าวนำมาโดยทางด้านเอ็ดดี้โคกองหน้าชุดทริปเปิลแชมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนลิเวอร์พูลครับนำมาโดยทางด้านฟิบบาตำนานกองหลังที่เคยค้าแข้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันที่ทางด้านสุพร ปีนะกาตาโพกันหน่อยครับแข้งกัปตันทีมกิเลนผยองออกมายอมรับเลยครับว่าทีมพร้อมทำศึกเลยครับหลังจากที่ได้พักฟื้นร่างกายกันอย่างเต็มที่รับการเจอกับเคียวสมุทรไม่ง่ายครับจึงต้องซ้อมเข้มข้นเพื่อเก็บสามแต้มให้ได้เลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับกับความเคลื่อนไหวก่อนการกลับมาฟาดแข้งหลังจากช่วงฟีฟ่าเดย์ของการแข่งขันในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดกับทนายสุพร ปีนะกาตาโพก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนมีคิวช่วยต้นสังกัดเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ในเกมลีกนัดถัดไปนี่นะครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางด้านกัปตันตาสุพร ปีนะกาตาโพครับก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมว่าโค้ชบรูยูโรกีปล่อยให้นักเตะได้พักผ่อน หลังทำศึกหนักมาตลอดถือเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้พวกเราสดชื่นโดยเมื่อกลับมารวมกันอีกครั้งด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมทั้งกายและใจพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมเตรียมทีมอย่างหนักในช่วงโค้งสุดท้ายของลีกเลยครับซึ่งตรงนี้ครับทางด้านสมุทรปราการกำลังต้องการคะแนนเขาทำให้เห็นในลีกแรกว่าเราจะเล่นไม่เกมที่ให้เลยครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะใช้เวลาที่มีซักซ้อมให้ดีที่สุดสำหรับแฟนๆก็คงคิดถึงบรรยากาศการเข้ามาเชียร์ในสนามอดใจรออีกนิดและพบกันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันที่เก้าเมษายนนี้แหละครับและสำหรับทางนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันของศึกฟุตบอลลีโว่ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดต่อไปของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดมีคิวพบกับสโมสรสมุทรปราการซิตี้ณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันเสาร์ที่เก้าเมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านเก้าสิบมิลครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี อาจจะเพิ่มสัญญาให้กับชัปปุยอีกสามปีด้วยกันแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทำสำหรับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับได้ขยายสัญญาเพิ่มให้กับทางด้านชาริล ชัปปุยกองกลางทีมชาติไทยไปอีกสามปีนั่นทำให้เขาจะหมดสัญญาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยมูลค่ารวมครั้งนี้ครับมีรายงานว่าทะลุถึง สิบ ล้านบาทแถมยังเป็นการอยู่กับทีมเดียวในเมืองไทยนานที่สุดของทางด้านชาริล ชัปปุย ห้า ปีด้วยกันและนอกจากนี้ครับก็ยังมีรายงานอีกว่าเป็นการรอต้อนรับคูโอเซบากองหน้าและกองหลังที่คาดว่ากำลังจะตอบตกลงมาร่วมทีมในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยแหละครับและอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านชัปปุยครับเจ้าตัวได้ย้ายจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาอยู่กับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ด้วยการแลกตัวกับทางด้านสุพรรณทองสงโดยลงเล่นในลีกไป หกสิบเจ็ด นัดยิงไป สาม ประตูพร้อมกับคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพแม่โขงครับแชมเปี้ยนชิพอย่างละหนึ่งสมัยก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมโดยย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแปสเตเดียมเมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า เลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับอดีตกองกลางทีมชาติไทยชุดแชมป์ของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก เคยตกเป็นข่าวกับทางด้านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดที่ได้ยื่นสัญญาเสนอทาบทามเจ้าตัวเพื่อมาลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาลนี้แต่สุดท้ายเขาเองก็ได้ปฏิเสธพร้อมกับอยู่ช่วยทีมจนได้กลับไปเล่นในศึกของทางด้าน เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มอีกครั้งเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ช้างศึกกันหน่อยครับหรือทีมชาติไทยครับได้ขยับขึ้นหนึ่งอันดับในฟีฟ่าแรงกิ้งหลังคว้าชัยสองนัดในเกมอุ่นเครื่องส่วนเวียดนามครับยังอยู่ในท็อปหนึ่งร้อยของโลกต่อไปเลยครับและทั้งนี้ครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าครับได้ประกาศอันดับโลกประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาเป็นเชียบนะครับปรากฏว่าทีมชาติไทยขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับหลังอันดับที่หนึ่ ร้อยสิบเอ็ด ของโลกต่อไปเลยครับและอย่างไรก็ตามครับช้างศึกครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมอุ่นเครื่องสองนัดในช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อเอาชนะได้ทั้งเนปาล สองศูนย์ และซูรินาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้มีเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกแปด คะแนนแต่สาเหตุที่ขยับขึ้นมาเพียงหนึ่งอันดับเพราะทีมใกล้เคียงอย่างทางด้านโคโซโวและนิวซีแลนด์ต่างมีผลงานในเกมอุ่นเครื่องและคัดบอลโลกที่ดีด้วยแหละครับและขณะที่เวียดนามครับยังอยู่ในท็อปหนึ่งร้อยของโลกต่อไปโดยขยับขึ้นมาสองอันดับหลังอันดับที่เก้าสิบหกของโลกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมที่บุกไปเสมอญี่ปุ่นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามนัดสุดท้ายเลยครับและสำหรับทีมชาติไทยครับก็จะมีภารกิจสำคัญลุยศึกของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนโดยอยู่ร่วมกลุ่มกับทางด้านอุซเบกิสถานศรีลังกาและทางด้านมันดีฟเนี่ยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับ Official เป็นเชียร์บริครับสำหรับทางด้านราชบุรีกับบุรีรัมย์ได้คิวหวดลีกคัพรอบแปดทีมเป็นเชียร์บริครับโดยศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแปดทีมสุดท้ายระหว่างราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ลงล็อกฟาดแข่งกันวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้แหละครับ อย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านบริษัทไทยลีกจำกัดได้ประกาศกำหนดการแข่งขันนัดตกค้างฟุตบอลรายการรีโว่ลีกคัพรอบแปดทีมสุดท้ายคู่ระหว่างราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากการชี้การแข่งขันรีโว่ลีกคัพรอบแปดทีมสุดท้ายครับเดิมมีกำหนดการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมจำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปนั้นครับเนื่องจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีภารกิจในการเดินทางไปทำการแข่งขันฟุตบอลรายการของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาณทางด้านประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีผลกระทบเรื่องระยะเวลาการเดินทางและการดำเนินการการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของพื้นที่นะครับ โดยอย่างไรก็ดีครับทั้งนี้ครับฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกครับจึงขอแจ้งกำหนดการแข่งขันใหม่ของฟุตบอลรายการรีโว่ลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายคู่ระหว่างทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยจะทำการแข่งขันกันในวันพุธที่ สี่ พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีณสนามมิตรผลสเตเดียมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ